จังหวัดสมุทรสาคร และสมาคมการประมงจังหวัดสมุทรสาคร ได้จัดพิธีส่งมอบปลาทูเค็ม ให้กับผู้แทนกองทัพเรือ ตามโครงการต่อต้านโรคขาดสารไอโอดีนค่ะ เมื่อเวลา 15:30 น.ของวันที่ 25 มกราคม 2566 นายณรงค์รักร้อย ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร ได้เป็นประธานในพิธีส่งมอบปลาทูเค็มพระราชทาน ให้กับพลเรือโทพิชัยล้อชูสกุล ผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่ 1 ผู้แทนกองทัพเรือ ตามโครงการต่อต้านโรคขาดสารไอโอดีน โดยมีนายมงคล มงคลตีลักษณ์ นายกสมาคมการประมงจังหวัดสมุทรสาคร สมาชิกสมาคมการประมงสมุทรสาคร ชมรมเรืออวนลากสมุทรสาคร คุณดวงดาววิศรัมวัน คุณสายทิพย์บุญท่วม ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาคร กรมประมง จังหวัดสมุทรสาคร รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาคร รองนายกเทศมนตรีนครสมุทรสาคร หัวหน้าส่วนราชการ สมาชิกชาวประมง สมาชิกไทยอาสาป้องกันชาติในทะเล และแขกผู้มีเกียรติอีกหลายท่านเข้าร่วมค่ะ ด้วยองค์กรภาคประมงของจังหวัดสมุทรสาครได้รับการประสานจากทัพเรือภาคที่ 1 ให้เข้าร่วมโครงการน้อมเกล้าตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2555 ถวายปลากระตักและปลาทูเค็ม โดยเสด็จพระราชกุศล โครงการตามพระราชดำริต่อต้านโรคขาดสารไอโอดีน เพื่อส่งมอบปลาทูเค็ม กะปิ เกลือ และอาหารที่มีสารไอโอดีน ให้กับสำนักงานโครงการส่วนพระองค์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี นำไปพระราชทานให้กับศูนย์การเรียนรู้และประชาชน ในพื้นที่ขาดแคลนในถิ่นทุรกันดาร ตามพื้นที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โครงการดังกล่าวนี้ได้เริ่มเมื่อปีพุทธศักราช 2538 ในวาระที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงพบเห็นประสบนิกรของท่านป่วย เป็นโรคขาดสารไอโอดีน หรือโรคคอหอยพอกจำนวนมาก พระองค์ท่านทรงตระหนักถึงพิษภัยของโรคนี้ ที่อาจสร้างปัญหาให้กับสังคมภายหน้าได้ จึงทรงจัดตั้งโครงการต่อต้านโรคขาดสารไอโอดีนขึ้น โดยพระราชทานทุนทรัพย์ส่วนพระองค์ เพื่อดำเนินการโครงการในเบื้องต้น และจากนั้นสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ได้ทรงดำเนินโครงการนี้ต่อมาจนถึงปัจจุบันค่ะ โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานความช่วยเหลือให้กับผู้ที่เป็นโรคขาดสารไอโอดีนอย่างต่อเนื่องตลอดมา ทางสมาคมการประมงสมุทรสาครได้เห็นถึงความสำคัญของโครงการตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ที่ทรงมีพระเมตตาต่อพสกนิกรชาวไทย จึงได้ร่วมมือการสืบสานโครงการ ด้วยการน้อมเกล้าถวายปลาทูเค็ม ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อของจังหวัดสมุทรสาคร ต่อเนื่องมาแล้วเป็นปีที่ 11 ในปีนี้ได้เชิญชวนสมาชิกชาวประมง ผู้ประกอบการแปรรูปอาหารทะเล และส่วนราชการร่วมโครงการค่ะ โดยสิ่งที่ส่งไปในครั้งนี้ประกอบด้วยปลาทูเค็ม 4,000 กิโลกรัม กะปิ 2,500 กิโลกรัม เกลือสมุทร 4,000 กิโลกรัม ปลากระตัก 300 กิโลกรัมค่ะ